สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Mix Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนคลิปนี้นะครับ การกลับมาของไทยเน็ก EP ที่ 3 นะครับทุกคน หลังจากที่ห่างหายกันไปประมาณกี่เดือนไม่รู้ รู้แต่ก็นานพอสมควรนะครับผมจาก EP ที่ 1 2 แล้วก็ตอนนี้ EP ที่ 3 แล้วนะคะทุกคนไหนใครคิดถึงคู่นี้กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องความน่ารักของคู่นี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมก็ขออนุญาตเจ้าของคลิปทุกๆคลิปทุกๆ account ด้วยนะครับที่ได้ทำคลิปมาให้เราได้ เข้ามาชมความน่ารักของคู่นี้กันนะครับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาหาเรามาดูความน่ารักของไทยเน็กกันดีกว่า เริ่มเลยฮะ ไง <laughs> อะไรเนี่ยไทยเน็กน่ารักจังเลย อุ้ยชุดดีโอ้เพียวดิฟุ ครบไหมครับครบ โกโก้ เออ เออภูมิใจเลยดิ เน็กเริ่มไปเรื่อย <laughs> มือไทยเน็กกอดกันกลางอิมแพคมันเกิดขึ้นแล้ว อันนี้ตอนงานคอนนี่นะ บอกอะไร ไทยพูดว่าอะไรเนี่ย เออ นี่โอ อืมอืมอืม ความเก๊กนี้ชอบเลยอะหล่อมาก หล่อมาก นี่ไงนี่ไงน้องกอดแล้วนะใครมีเพื่ออะไรกับเน็กด้วยฮึ อันนี้เป็นเวอร์ชัน slow จากต่อจากเมื่อกี้ แล้วเพื่อนมองดูด้วยความแบบ อบอุ่นอะความภูมิใจอะเพื่อนเพื่อนมองดูอะ เอ๊ะเอ๊ะนี่พี่สองคนเอ๊ะ คุณไทยมองอะไรอะ เอ๊ะมองอะไรกันเอ๊ะมีพี่รุธน่ะแล้วดูคุณไทยมองดิเอ๊ะ เอ้ยอารมณ์แบบแอบมองเขาแล้วพอเขาจะหันมาตัวเองก็ทำท่าแบบมองไปที่อื่นเงี้ย เนี่ยดูมองมองเน็กใช่ปะเนี่ยพอเน็กแบบขยับหน้าแล้วคุณไทยก็เริ่มเปลี่ยนทิศทางไปทางอื่นอะคือเมินหน้าแบบทำเป็นแบบไม่ได้มองแต่จริงๆแอบมองเขา เอ็นดูน้องจัง จังออกมาจัง <laughs> จัง จังออกมา จังสลับที่ <laughs> เอ็นดูอะแล้วหน้าแบบ จังออกมา
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê
เอ็นดูอะ
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar.
มัน ขำมาขอโทษจังที่หัวเราะ
กันแล้วแล้ววันนี้ผมซื้อขนมอะไรเอ๊ะมีอะไรมา
แต่ แต่ยังเล้าไก่แดง
เอ้ย
เอ้ยน้องไทยอยากคุยด้วยอะไรอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่ปักกิ่ง กับวันที่8
จะวันไหน เดี๋ยวนะเอ๊ะ
เพราะพ่อเต้นเก่งกว่าไทยครับ
พ่อเต้นเก่งกว่าไทยอีกอะ
โอเคโอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย เมื่อกี้แบบหันไปแล้วแบบขึ้นมา
แล้วเสียงอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกลับเมื่อไหร่กลับเมื่อไหร่
ก็เมื่อกี้ โทร ไทยอยู่เกาหลีอยู่กับพ่อแล้วก็อยู่กับพี่ๆทีมงานชาดานะครับเพราะว่าเขาก็ไปเที่ยวเกาหลีกันแล้วเหมือนจะไปนัดเจอกัน
เออ คืนวันปีใหม่ก่อนแยกกัน โอ้ โอ้ได้ไหม ทุกคนรู้
กันแล้ว
อ่ะ เอ๊ะ อืม ก็คือคุณไทยจะจู่โจมไปหาคุณนิกหรือแย่งอะไรกันเนี่ย โอ้ อืมเอ๊ะเหมือนจะจู่โจมยังไง ถ้าเธอเป็นไทยผมก็ต้องเป็นเน็กสิครับ อะไรพีพีอ่ะ ยูกิ เขาอาจจะไม่ได้เป็นอะไรกันก็ได้เราไม่เล่นอย่างนี้ ฉันบอกฉันเป็นไทยเฉยๆแต่คุณสองคนอะเป็นไอกันแน่ๆนะ ไทยเก่งมาก มองเน็ก ยังไง มือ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 เปลี่ยนมือถือใหม่ จับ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 ไหมจับจับจับมอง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  จับปาลีนะ ไทยอ่ะไทยว่าบิวกิ้นกับพีพีเนี่ยใครฮอตกว่ากัน
โอ้ ฮอตทั้งคู่เลยถ้าเลือกคนหนึ่งคนหนึ่งใครก็ได้ฮอตกว่าเหรอ พี่พีแล้วกันพีพีใช่ไหม
แสดงว่าคนแพ้ต้องเต้นใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วระหว่างพีพีกับ
เน็ก
ไทย กับเน็กนี่ใครฮอตกว่ากัน
เออ <laughs> มิวกินรู้งานมิวกินรู้ มิวกินทำดี
เฮ้ยอย่าเสียหน้าอย่าหน้าเสียหน้าเสียเนาะ เนาะคนดูอยู่เกือบ20,000จะหน้าเสียเว้ย
อย่า ชอบมิวกินอะรู้งานเวอร์
ผมชอบเขาเก๊กมวยขาวครับ เพราะชอบเก๊กไม่ใช่ เพราะเราเป็นคนเก๊ก
ชอบเน็ก
ผมชอบเขาเก๊กมวยขาวครับ
อ่ะงั้นเราก็จะฟังเป็นเพราะ เน็ก เน็กหวยขาวผมชอบเน็ก
เพราะชอบเก๊กไม่ใช่
ผมชอบเก๊กผมชอบเน็กโอเคเราไม่รู้มิกได้ยินเป็นเน็ก
ผมชอบ
ใครจะได้ยินเป็นเก๊กก็ช่างมิกได้ยินเป็นเน็ก
ของเน็กนี่ว่ามันมีความแบบคล้ายๆของไทย
กั้นกั้น
ใช่ไหม เป็นไรอ่ะคิดอะไรกันพวกเธอ ใช่ไหม เป็นไรอ่ะคิดอะไรกันพวกเธอ
ทุกคนมีพิรุธทุกคนเสียอาการทุกคนเอ๊ะ คล้ายๆกันหมดนะครับ
ตามต่างความเข้มความอะไรอย่างงี้
อ่า
เป็นแบบเบสเดียวกัน
ใช่
อ่า
เรื่องของจังที
จังที่อ่าใช่อ่า
ของเน็กว่ามัน
ของเน็กมีความคล้ายๆของไทยนะครับ อันนี้ละครช่องไหนครับจะลง
เล็งเป้าหมาย ล็อกเป้า เตรียมตัว
จู
จูจ้ง
จูจ้ง แอบเห็นมือแอบเห็นเอามือสอดเข้าที่คอบ้างแหละเออนอนสบายเลยนะตี
เล็งเป้าหมาย
เบอร์ว่าโอนิกโฟกัสแอบมีไทยเอ้ยขอฟังเพลงนี้อีกหน่อย ไงคุณไถ่ข้างหน้าเลย แต่วันนี้จะมีอีกหนึ่งปัญหา เธอเข้ามาทำให้ฉันว้าวุ่นใจ ต้องยังไงต้องข้างห้อง อืม น่ารักทุกคนขอฟังเพลงหน่อยนะคุณผู้ชม น่ารักกับเธอคนเดียว โอ้โหคุณฮาร์ท เซบา น่ารักเลย น่ารักน่ารักน่ารัก เสื้อกล้ามนี่ใครพี่อนันต์เหรอ น่ารัก เธอเปลี่ยนมาปลาเป็นมาปลา รักกับเธอคนเดียว No Day and night ใส่บอก ใส่บอกลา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  ให้น่ารักแล้วชอบท่านี้มากเลย <laughs> น้ำไทย จะทานเมฆ ดู เป็นมา ลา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  น่ารักกับเธอคนเดียว แล้ว costume ดีมากเลยพิวริคูดำชมพู อันได้ ใส่ ว่า จะรักกับเธอคนเดียว ให้มารักเธอ ว้าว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  โอ้สนุกมาก ก็ไม่รู้สิก็ไม่รู้สินะ อยู่ใกล้กันอีกแล้ว I love อืม จีจี แล้วส่องก้มดูกันแบบสุดอะ อาการมันเป็นยังไงเหรอไทยแลนด์ ไทยแลนด์ เปิดตัว product ใช่ไหม โอ้ ชอบคำว่าอาการมันเป็นยังไงเหรอไทยแลนด์ เอ้ยใครคู่ใครบ้างเนี่ย สรุปคือ มีคู่คุณไทยใช่ไหมรูปอะรูปขวดอะ <laughs> อาการเป็นยังไงอาการเป็นยังไง อันนี้ดูยังน่าจะยังโตเป็นไก่แดง ผมมาเป็นเพื่อนที่ โอ้ พุ่งมาเลยเมื่อกี้อะ <laughs> เนี่ยจังหวะนี้ไทยคือแบบ โอ้พุ่งมาแบบเป่า จะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก เอ๊ะ อุ้ยคุณเน็กเวอร์ชันนั้นน่ะเนี่ยเขาก็รักของเขาเหมือนกันนะ โอ้ย เด็กหน้าแบบ เออตามองมองอยู่ข้างหลังยังมองมาที่นี่เลยอ่ะ พลังสายตาคือส่งมาถึงนี่เลยอ่ะ ได้แค่ เท่านั้นพอ เพลงนี้ถูกใช้ประกอบหลายคลิปดีเนาะ เพลงรักเนี่ย อืม พี่นี่เขาก็ของเขาเหมือนกันนะรักเขาก็ของเขามาเป็นปีๆ คุณตำรวจคะมีคนแอบมองหน้าเน็กค่ะ รอ Goodbye ซีซั่นอะ ไหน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  เน็กนางฮอตอยู่แล้วมีคนมาจีบเยอะแหละแต่นางคงเลือกงานมากกว่าแหละไม่พอเลือกใครอีก
คือที่ผมเลข6เนี่ยเพราะว่า มันก็เหมือนกับความรักนั่นแหละฮะ บางทีใจเราที่มันหกลงไปเราก็ต้องการมีคนเช็คมันขึ้นมา
เออคนเชงคือ
และที่หกลงไปนี่มีคนเช็ดหรือยังครับ
แล้วมียัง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 
อยากรู้ว่ามี ไหมเนี่ยก็ ถามคุณติดต่อคุณยศทรงยศได้เลยนะฮะ
ติดต่อคุณยงสมยศได้เลยนะคะ พี่ยงบอกเอาอีกแล้ว
สมมติผมจะเป็นคุณนะ
ได้ข่าวว่าผู้กองสุดหล่อกับคุณหนูไฮโซคนนั้นเขาเลิกกันแล้วจริงปะ อะไรเนี่ย เลิกไม่เลิกแล้วดู เพลงประกอบอะไรเนี่ย เหมือนละครเลยอะ แล้ว on air ที่ช่องสามเลยนะ ละครเรื่องอะไรอะ ผู้กองสุดหล่อกับคุณหนูไฮโซอะ <laughs> ยอมใจคนตัดคลิปว่ะ หัว create มาก
POV เมื่อไทยลงสตอรี่อวยพรเน็ก
ไม่ใช่ดนตรีอวยพรนี้แบบปกติ แบบไอเชมแบบโคเซน ว้า <laughs> ไม่ต้อง close friend ก็ได้ เดนได้ เราต้องเข้าไปไก่แดงปะถ้าไก่แดงมันจะเป็นอะไรออกมาปะเนี่ย เออโอเคมีว่ามันจะมีรูปแบบไก่ชนอ่ะ นี่คุณไทย สมัยรอดอ โอ้โห พ่อหนุ่มรอดอคนนี้ อันนี้เน็กเหรอ อ๋อ แล้วเคี้ยวตุบตุบตุบเลย
เลยแล้ว แต่เดี๋ยวขอกินข้าวแป๊บหนึ่ง
เฮ้ไก่แดง
ไก่แดงไก่แดง
ได้ยินคำว่าไก่ฉันฮอปแล้วนะเฮ้ยมีความหมายเหรอ
ไก่แดง
ไก่แดง คือใครอ่ะมันใครอ่ะ
ไก่แดงคือแบบว่าชื่อ ด้อมหลักของน้องเน็กกับน้องไทย
อ๋อ ชอบ
พี่นีผู้รู้จริง
แล้วที่สอบทุกวัน
<laughs> พี่พีส่องทุกวัน
แล้วที่สอบทุกวัน คุณครับ
ถ้าแบบว่าเปิดใจกันแล้วจริงยังไงแบบว่าเหมือนพวกเราแบบว่า
อ่าทัช
ชอบกอดคนเดียวกันเปิดกอดจริงผมเลยว่าเออถ้าแบบเปิดใจแล้วจริงอ่ะคือแบบให้กอดผมได้เหมือนกอดเตอร์
อืม เออก็อยู่ข้างกันเยอะอยู่นะเนี่ย ใครเป็นไก่แดง ก็ <laughs> น้องก้องอะ น้องก้องก็เป็นไก่แดงด้วยเหรอเนี่ย คุณบู <laughs> ใครใครเป็นคนจับมือ ใครๆก็เป็นไก่แดงเออไก่แดงเขาแรงจริง <laughs> แต่หัวหน้าด้อมก็คือพีพีเพราะว่าพีพีส่องทุกวัน
ผมอะไร
ฮอปไม่ไหวแล้วไทยในจังหวะนี้ อ๋ออันนี้ไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ปักกิ่ง เงาวันที่8
อย่าปาเต้นให้ดู
เพราะพ่อเต้นเก่งกว่าไทยอีกครับ
ถ้ามันเอาสุดพ่ออยากคุยว่าซ่าน
โอเคโอเคบ๊ายบาย เมื่อกี้
พ่ออยากคุยหรือว่าตัวเองอยากคุยกันแน่
เปิดสายไปก็ ขึ้นมาพอดีเลยร้อยวันพันปีไม่เคยจะโทรเมื่อกี้ไทยอยู่เกาหลีอยู่กับพ่อแล้วก็อยู่กับพี่ๆทีมงานชาดานะครับเพราะว่าเขาก็ไป
<laughs> แซวเขาไทยแลนด์เน็กเริ่มก่อนเป็นไงล่ะ หรือว่าอยากเริ่มก่อนไหมเริ่มอะไร
เพราะคนผมเลยที่ผมไปก็คือบัส วันนี้เนี่ย ผมขอใช้โอกาสในการขอกอดทุกคนดี
อืม <laughs> คุณไทยหน้าทำไมไทยทำได้แบบนั้น เอาแล้วเอาแล้ว นั่นไงให้เขาเริ่มก่อนเป็นไงล่ะ <laughs> ไก่แดงตายยกคอไปเลยฮะ เสียทรงแล้วอยู่การอาการไม่อยู่แล้วเกี่ยวการไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> สรุปเน็กเริ่มก่อน ตุยไปเลยฮะตายแล้ว สมองใหม่ใกล้ฉันแล้วตอนเนี้ย เนี่ย <laughs> เราเพื่อนคือเรียงกันเป็นตับเลยอะ มีคนเผลอหลุดยิ้มค่ะคุณตำรวจมองหน้า เออ โอ้อยู่ใกล้กันด้วยโอ้ <laughs> นี่ไงสมกับการรอคอยให้เดินมาใกล้ไก่แดงก็กระตากกันทั้งเรา <laughs> ไก่แดงก็กระตากกันทั้งเราชอบอะชอบแคปชั่น <laughs> โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับการกลับมาส่องโมเมนต์ของไทยใน EP ที่ 3 ในครั้งนี้นะครับน่ารักมากๆเลยนะครับทุกคนใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาส่องความน่ารักของไทยเน็กพร้อมๆกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มิกด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรฝากติดตามมิกชแนลด้วยนะครับขอตัวลาไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย เซโว